สวัสดีครับผม ผมก็ได้แก้ปัญหานะครับ ที่ Nut กีตาร์หลุดออกจากคอกีตาร์นะครับผม ผมได้สอบถามไปยังกลุ่มของนักกีตาร์นะครับผม ก็มีเพื่อนๆมือกีตาร์ได้แนะนำว่าบางคนก็บอกใส่กาวก็ได้นะครับ ใส่กาวยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องใส่กาวก็ได้ ผมก็เลยลองไม่ต้องใส่กาวดูนะครับผม ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับผม ก็ไม่มีปัญหาอะไร มันน่าจะเป็นแบบสาย 1 ถึงสาย 6 ก็ช่วยกันรั้งใช่ไหมครับ แต่ตอนที่เราใส่สายแรกๆนะครับผม จะค่อนข้างยากหน่อย เพราะมันจะดิ้นไปดิ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์หลายๆคนด้วยนะครับผม นะครับ ก็จะได้รู้วิธีการแก้ปัญหาสำหรับ Nut หลุดจากคอกีตาร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ